สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนท์แก้วนะครับวันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารับชม เขียงหมูนะครับเขียงหมูที่ใหญ่ที่สุดในตลาดไท ร้านหมูเทวดานั่นเอง
พี่เอาอะไรเปล่าพี่เอาอะไรจ้าทำได้แล้วได้พี่เอาอะไร
ครับผม อ่าสันในให้ครึ่งโลครับ สันในลูกสันใน
เท่าไหร่จ๊ะ
เอาครึ่งโลลูกครึ่งโลครึ่งโล
หนูจ้างให้หน่อยชิ้นนี้เท่าไหร่
สันในสวยๆขออนุญาตนะจ๊ะ นี่จะเป็นม้าม
จ้างสันในให้หน่อย
นี่เป็นเครื่องในมีเป็นหัวหมูนะครับ
กี่ขีด กี่ขีด
เท่าไหร่ลูก
เจ็ดขีดแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทนะถูกด้วยเห็นปะ
ขอสิบห้าบาท
ขอบคุณมากนะครับ
อะไรจ้าทำได้แล้วได้พี่เอาอะไรจ้า
นี่ก็จะเป็น โครง โครงกลาง
ใช่เกมหนึ่งใส่ขมไหมพี่เขาเลือกก่อนลูก
สามสิบบาท มาก นี่เป็นสันในสวยมากเลยสันใน
ของใหม่ของสดพี่หมู
แดงเนาะสดสดใหม่ทุกวันนะครับร้านหมูเทวดาเชิญได้เลยนะครับ
หมูใหม่หมูสดพี่ข้าวหมูเพิ่งจะลงเสร็จ
แป๊บหนึ่งจ้าขอบคุณมากครับ นี่จะเป็นคอย่าง คอย่าง ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นหน้ากากหมูกิโลห้าสิบห้าบาท โอ้ถูกถูกเลยอ่ะขายถูก อันนี้สองชั้นแร่เนี่ย ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นโครงแดงนี่เป็นแปดสิบห้าบาทแปดสิบบาท สันนอกร้อยสิบหก นี่คอนะ สันคอ อลังการงานสร้างอันนี้เป็นร้านอะไรร้าน ร้านหมูดีสีตลาดไทนั่นเองโอ้ร้านใหญ่มากเฮียตู้เจ๊หมวยนะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่คอหลังสันนะร้อยสี่สิบเอ็ดบาท อันนี้เป็นคอเทียมร้อยสิบแปดบาท สวยมากถูกด้วย นี่เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ สามขวดร้อยเดียว นี่คอย่างร้อยห้าสิบบาท ไส้ตับใหญ่ร้อยหกสิบห้าอันนี้ไส้อ่อนร้อยหกสิบขออนุญาตนะครับ เสียงดีขออนุญาตนะครับเป็นม้าม ไส้ตีห้าสิบห้าม้ามห้าสิบหนังยำหกสิบ เป็นกระเพาะขออนุญาตนะลูก พิเศษขาใหญ่หนึ่งร้อยห้าบาท หน้ากากห้าสิบห้า สองชั้นแร่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเองอ่ะ มีใบรับรองนะครับใบรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับ ใบรับรองนี้แสดงว่าเพื่อร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับปศุสัตว์รับรองปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค มาถึงร้านหมูทองนะครับเชิญนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ร้านหมูทอง เยอะมากนะครับ มีป้ายบอกราคาชัดเจน เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆตลาดไทนะครับต้องการเนื้อหมู ชิ้นส่วนหมู มีทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นพุ่มกฐินพุ่มพระป่า พ่อค้าแม่ค้าก็ มีสาธุชนคนผู้ใจบุญนะครับเจ้าของร้าน ก็จะทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า กันทุกปี อันนี้เป็นร้านเจ๊วันดีสีตลาดไท นะจำหน่ายชิ้นส่วนหมูทุกชนิดเลย หัวหมูสดหัวหมูวายหัวหมูซีก ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นเครื่องในหมูนะโลสี่สิบห้าบาทเองถูกมากครับ นี่ตับสดๆครับหกเจ็ดสิบบาท นี่เป็นโครงกลางโครงแก่นะสามสิบบาท นี่หางหมูเจ็ดสิบห้าบาทนะหางหมู ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้ก็จะเป็น ร้อยยี่สิบห้าบาทครับพี่พี่ เพื่อน เอฟ ซี นี่ร้อยยี่สิบห้าบาท นี่ร้อยสามห้าบาทนี่ร้อยสิบบาท ถูกมาก นี่เป็นมันทอง นี่เป็นมัน เป็นหมูมันหมูครับ นี่เนื้อบดหนึ่งร้อยเดียวอันนี้มัน บดไส้กรอกห้าสิบบาทนี่บดเอร้อยสิบสาม นี่หั่นเอเนี่ยร้อยสิบสามบาท นี่ขาเลาะนี่ขาเลาะร้อยสิบบาทเนี่ยสะโพกร้อยยี่สิบบาทโอ้ย นี่สองชั้นร้อยสิบห้าบาท เนื้อแดงร้อยสิบห้าบาทนะ ราคาหมูสดวันนี้ที่ตลาดไทนะสันนอกร้อยยี่สิบ คอแท้ร้อยสี่สิบห้าบาทอันนี้คอย่างนะครับร้อยสิบห้าบาท โครง โครงสวยๆนะครับ ตับสดเจ็ดสิบห้าบาท นี่เล้งชุนยี่สิบห้าบาทเนี่ยเล้งชุน เล้ง คอไก่ห้าสิบห้าบาทไส้ตันร้อยหกสิบบาท นี่เป็นม้าม ม้ามก็สามสิบห้าบาทโอ้โห พี่น้องเอ้ย เพื่อนเพื่อนพี่พี่ ถูกมากสวยถูก สดสะอาดปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นร้านหมูยิ้มนะครับ ร้านหมูยิ้ม ป้ายบอกราคาชัดเจนนะครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆตลาดไทนะครับ ต้องการซื้อหมูไปขายซื้อหมูไปรับประทานซื้อหมู ไปทำอาหารนะก็เชิญได้นี่มันแข็งหกสิบห้าบาทนี่ขาหมูนะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะอันนี้เป็นโครงสับแปดสิบบาทเองนะ ไม่ต้องหั่นไม่ต้องสับเลย สวยมากขออนุญาตนะลูก มีราคาบอกชัดเจนนะครับ เป็นตลาดค้าหมูที่ใหญ่ ที่สุดในตลาดไทย มีมากมายหลายร้านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆตลาดไทก็ยินดีต้อนรับนะครับบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งซ้ายทั้งขวา เต็มไปด้วยหมูนี้ร้านเจ๊ส้มเช้าตลาดไท สวยมาก ตอนเช้าผู้คนพ่อค้าแม่ค้าก็มาเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปส่ง ห้างส่งแมคโครโลตัสหรือว่าส่ง ร้านอาหารภัตตาคาร ต้องกราบ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ก็มารับชมมากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบสวัสดีครับขอบคุณมากครับ